ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง เห็ดก็หวานหวานจ้ะ มามาพี่น้อง มาแซ่บมานัวกับสาวเดือนพี่น้อง สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง พบกับสาวเดือนสวบแซ่บพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวเดือนตำบักหุ่งพี่น้องจ้า แล้วก็นึ่งเห็ดไข่ เห็ดเผิ้งเกาลัดพี่น้อง แล้วก็เห็ดผึ้งหวานจ้า ดอกอ่อนๆเลยจ้าพี่น้อง นั่งกินบรรยากาศนอกบ้านคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็สิ 6 โมงแล้วพี่น้อง 6 โมงแลง <laughs> สิครึ้มๆค่ะพี่น้อง คาดว่าฝนสิตกมื้อแลง บ่มื้อแลงก็มื้ออื่นค่ะพี่น้อง มาค่ะ ก่อนสิลงมือกินสาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวเดือนเนาะจ้ะเนาะ มาค่ะ กินส้มตำเผ็ดๆ คิดอยากค่ะ บ่ได้กินโดนละ ข้อยเลยได้นึ่งเห็ดค่ะพี่น้อง กินแกล้มกันเลยค่ะ มามาพี่น้อง คำละดอกเลยจ้ะ อันนี้เห็ดไข่ เห็ดข่า เห็ดสำมะปีค่ะพี่น้อง สาวเดือนเก็บมาใหม่ๆจากป่าเมื่อวานค่ะ มาค่ะ ผัก <laughs> มาจากสวนทั้งนั้นเลยค่ะ ผักสลัด ชื่อว่าหยังพุจ้ะ แต่เขาเอิ้นผักสลัด <laughs> แซ่บคือเก่าพี่น้อง มีมะระพี่น้อง มีหน่อไม้หน่อหนึ่ง <laughs> แซ่บอะ ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง เห็ดก็หวานหวานจ้ะ มามาพี่น้อง มาแซ่บมานัวกับสาวเดือนพี่น้อง Bonjour.
Lavinia, see? Oh, you have
<laughs> Wait.
You have your family?
No, I make YouTuber.
Ah. You make YouTube?
Oui.
Oh.
<laughs> Sorry. <laughs> ฝรั่งมาทักทายพี่น้อง <laughs> ว่าเจ้าเฮ็ดอีหยัง <laughs> อันนึ่งใส่อันใบบักกูดนะ แซ่บ หอม มะระขมๆ แกมตำบักหุ่งพี่น้อง แซ่บ คำน้อยๆ ไม่อร่อยพี่น้อง ต้องคำใหญ่ๆ ค่ะ มันตาสวดเลยพี่น้อง อันฝรั่งข้างบ้านพี่น้อง เพิ่นเคยไปประเทศไทยเนาะ เพิ่นถามว่า เจ้าเฮ็ดอีหยัง ข้อยยูทูบ <laughs> เอาบ่ติว่าซั่น แซ่บหลาย แซ่บดีค่ะ ยังติดถนน เสียงดัง คำละดอกค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ รู้แล้ว มา มา กับผักชีหอม ช่วงนี้กินแต่ผักอยู่อันสวนจ้ะ บ่ได้ไปอันร้านไทยเลยค่ะ เขาแต่ป่าเห็ด บ่มีเวลากินมาจ้ะ มันเน่า กินแต่เห็ดจนหน้าสิเป็นเห็ดบ่พี่น้อง รสชาติหืนๆ จักหน่อยค่ะ เห็ดไข่ เห็ดไข่ชุ่ม น้ำจิ้มแจ่วแซ่บพี่น้อง จิ้มส้มตำจ้ะ ได้ว่าสินึ่งใส่ปลาค่ะพี่น้อง บ่คิดอยาก <laughs> รอคราวหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวผู้ใดขอนึ่งเห็ดใส่ปลาเด้อ เดี๋ยวสาวเดือนจัดให้ <laughs> ดอกไม้ยางงามๆ ค่ะ ต้นกุหลาบมันโรยแล้วจ้ะ มีบ่หลาย โรยบานแล้ว ตำบักหุ่งคำใหญ่ๆพี่น้องมา แซ่บหลาย เห็ดเผิ้งหวาน นึ่งมาใหม่ๆค่ะ คนน้อยนอนโดนโดน ลูกก็นอนโดนโดน เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย พริก 30 หน่วยค่ะ ลดมา 10 หน่วย มื้อนั้น 40 เกือบตาย หวาน เห็ดเผิ้งหวานหวานดีจ้ะ อากาศเย็นๆจ้ะ ยามมื้อแลง ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็น เย็นคือบ้านเฮาแม่จ้ะ 8 19 องศาสิจ้ะ มาค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆกับสาวเดือน ครึ้ม แต่ว่าเอาเข้าฮ่มค่ะ หมายถึงหน้าหิมะ งาม แซ่บแฮะ แซ่บแซ่บแซ่บ คำใหญ่ คัก ตำบักหุ่งมันเผ็ดนำหน่อไม้ต้มพี่น้อง เข้ากันคัก หน่อไม้ต้มกับหน่อไม้กับบักส้มตำ ผักเนาะ เบิดบ้านมีไผกินค่ะ มันต้องข้อยกินหลายกว่า ย่ากับผัวข้อยก็บ่ค่อยกินค่ะ มีแต่ข้อยกิน ลองเนื้อคำหนึ่ง รดน้ำผัก รดน้ำผัก โอ้ เผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ ผึ้งเกาลัด เห็ดปีนี้ออกเรื่อยๆเนาะ ออกมาก็เก็บเรื่อยๆค่ะ บ่หลายจ้ะ เพราะว่าคนหลายไหมจ้ะ ปีนี้คนหลาย เห็ดมันก็เลยออกมาเรื่อยๆ ดีจ้ะ หวานแต่ว่าหวานท่อน เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ เห็ดเผิ้งเกาลัด ยั่วน้ำปลาแดก อ๋อ โล่งเลยค่ะ ส่วงเลย สาวเดือนรออีกจักหน่อยก่อนจ้ะ สิไปเก็บเห็ดอยู่ สิไปเก็บบลูราสเบอร์รี่ก่อน รอให้มันขึ้นก่อนค่ะ ฝนบ่มา ฝนบ่ค่อยตกค่ะ ฝนตกหน่อยๆ ส่วนตัวมักเห็ดตัวนี้ค่ะ ผึ้งเกาลัดครับ บ่หวานเกินค่ะ กรุบๆ ตัวละดอกเลยนะ ราดน้ำปลาแดก น้ำส้มตำ สุดยอด เว้าบ่ออก เผ็ด <laughs> ขาเจ้าของแล้วพี่น้อง เห็ดไข่ ไข่มันหืนค่ะ ฝรั่งก็เลยบ่กิน อะไรนะ บ่ไหว เดี๋ยวเล็มมันเบิดจ้ะ เผ็ด บ่ไหวอีหลีจ้ะ เสียดายอยู่จ้ะ ไว้ของหวานก่อน ต้องถ่ายไปน้องจ้ะ เอาละพี่น้องจ้ะ เบิดเก็บเครื่องถาดแล้วพี่น้อง สาวเดือนมาสิเล็มเบิดบ่ไหวค่ะ อิ่ม เห็ดอันนี้ก็ถิ่มค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันลุยน้ำส้มตำแล้วค่ะ เหลือสองดอก บ่ไหวอีหลีค่ะ อิ่ม ขอโทษหลายๆค่ะ ผักสาวเดือนก็สิไปใส่ตู้ไว้คือเก่าค่ะ เอาเลยจ้า พี่น้องจ๋า มาคลิปนี้ของสาวเดือนเนาะค่ะเนาะ สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวเดือนเนาะจ้ะเนาะ เผ็ดพี่น้องขา เจ้าของทางอ้อมอีกแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน